ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ30 บาทเธอเก็บไว้ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ พออยู่ห่างไกล ฉันคอยไกลเธอในฝัน ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด ค่ะสำหรับเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงเร็วนะคะชื่อเพลงว่าสาวท้ายซอยเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ จากบ้านนา เข้ามาหางานในเมืองหลวง เสียงตามดวงจะหนักแค่ไหนก็ยังไม่ถอย ถ้าแรงถูกแค่ลูกจ้างเขา ของเช่าก็อยู่ลึกจนท้ายซอย เลิกงานบางวันไฟดับฝนปลอยยังเงาหน้าดู ตื่นแต่เช้า ห้อยโหนรถเมล์ไปเข้างาน อยู่วันต่อวัน วิ่งคอยรับใช้ใครไม่รู้ เหนื่อยเท่าใดไม่เคยนั่งบน เกิดเป็นคนไม่อยากจนก็ต้องสู้ เหมือนเป็นเวรกรรมที่ซ้ำเราอยู่ทุกลมหายใจ ชีวิตลูกจ้างท้ายซอยโชคดีไม่ค่อยหันมอง สู้ไปเพื่อปากท้องให้คนหลายคนได้อยู่สบาย เป็นดอกไม้ท้ายซอยสายตาความรักไม่เคยสนใจ ก็ทำแต่งานเลยไม่มีใคร กุมมือไว้พอได้อุ่นใจยามเข้าเดิน ยังคิดถึงบ้านที่จำจากมาทุกคำเช้า เมืองนี้มันเหงาน้ำใจทุกขายเป็นเศษเงิน ให้สัญญาว่าคงไม่นานจะหอบความฝันทวนทางที่เคยเดิน ปีหนึ่งตักที คิดถึงเหลือเกินในยามห่างไกล ชีวิตลูกจ้างท้ายซอยโชคดีไม่ค่อยหันมอง สู้ไปเพื่อปากท้องให้คนหลายคนได้อยู่สบาย เป็นดอกไม้ท้ายซอยสายตาความรักไม่เคยสนใจ ก็ทำแต่งานเลยไม่มีให้ใคร กุมมือไว้พอได้อุ่นใจยามก้าวเดิน ยังคิดถึงบ้านที่จำจากมาทุกคำเช้า เมืองนี้มันเหงาน้ำใจถูกขายเป็นเศษเงิน ให้สัญญาว่าคงไม่นานจะหอบความฝันครึ่งทางที่เคยเดิน ไปหนุนตักเทียคิดถึงเหลือเกินในยามห่างไกล ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะครับเด็กหญิงณัฐธิดาปราบพานนะครับทราบมาว่า เดินทางมาจากจังหวัด
อุดรธานีค่ะ
ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะได้ตำแหน่งกลับไปด้วยไหม
ไม่ค่ะ
เอาปีแล้วไม่ได้ จำผิดหรือเปล่านะครับ น้องณัฐธิดานะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13 ปีค่ะ
13 ปีนะครับน้องณัฐ ธิดามีศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบไหมครับศิลปินเพลงลูกทุ่ง
มีอยู่ค่ะ หลายท่านเลยค่ะ
ใครครับ หลายท่านเลยนะครับยกตัวอย่างมาหนึ่งท่านครับ
เอาเป็นพี่ครีมอาสยามค่ะ
พี่ครีมอาสยามแสดงว่า น้องก็ต้องร้องเพลงของเพื่อนครีมได้
ค่ะ
ชื่อเพลง
2 รุม 1ค่ะ
2 รุม 1สดๆนิดๆได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน โทษใจ คน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ไม่ใช่ 2นะครับวันนี้3
ขอบคุณค่ะ
รุม 1นะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเด็กหญิงณัฐธิดานะครับประพานด้วยนะครับสาวน้อยจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้าสู่บรรยากาศนะครับของการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ไทยทาเลนต์นะครับประจำปี